ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Gunplaman นะครับก็คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับเป็นเรียกว่าเป็นคลิปเสริมแล้วกันนะครับเป็นภาคเสริมของการรีวิว sazabi ver.ka นะฮะดาบันนะ ก่อนหนึ่งก็ต้องขอโม้ก่อนแล้วกันนะครับพอดีวันนี้ จริงๆผมต้องทำคลิป รีวิวกันดั้มวิง ver.ka ตัวใหม่ของบันไดใช่ไหมแต่พอดีเสียงไม่ค่อยมีนะเมื่อคืนหนักไปหน่อยนะครับก็เลยทำคลิปสั้นๆคลิปนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ก็มีท่านผู้ดูคนหนึ่งทักมาว่าตัวเนี้ยประกอบยังไงเขาประกอบไม่ได้ ยิ่งเป็นตัวสีพิเศษด้วย ชิ้นงานมันจะค่อนข้างมันนะครับแล้วมันจะจับยากด้วยมันจะลื่นอีกต่างหากนะ ผมไม่มีนะสีพิเศษผมขายไปแล้ว ผมจะ ทำตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะ ก็ก่อนอื่นคุณต้องรู้ก่อนว่าไอ้ตัวแดงๆในเนี้ยมันมี6อันใช่ไหมวิธีการเล่นของมันนะครับก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับเมื่อตอนทำคลิป sazabi ผมไม่ได้เอาตัวนี้ออกมาเล่นให้ดูเพราะว่ามันหลุดง่ายนะ วันนี้ผมก็เลยจะเอามาให้ดูแล้วกัน คือไอ้อันเนี้ยพอถอดออกมาเนี่ยจากตัวเก็บมันเนี่ยหน้าตาจะเป็นเหมือนกระสุนลูกซองนะ คือตัวนี้มันมีลูกเล่นตรงที่ว่าถ้าเรากดนะครับกดสีน้ำตาลกดสีเทาตรงกลางเนี่ยดันเข้าไปมันจะเปิดชิ้นส่วนสีแดงครึ่งหลังเนี่ย4ชิ้นแบบนี้ครับ นี่ หน้าตามต้องเป็นอย่างนี้นะจริงๆแล้วอ่ะ เห็นไหม ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเราจะประกอบมันยังไงคือตอนนี้ถ้าผมให้ผมเก็บกลับเข้าไปเนี่ยมันหลุดเละเลยนะครับลอง คือเราต้องหุบไอ้สีแดงนี่ใช่ไหมและไอ้ชิ้นเนี้ยตรงกลางเนี่ยสีเทาๆเนี่ยมันจะถอยออกมานะครับลองดูนะครับ อยู่เว้ยเฮ้ยอันนี้ไม่หลุดเว้ยโชคดี <laughs> แต่จริงๆแล้วไอ้สีเทาๆตรงเนี้ยมันต้องหดกลับไปด้วยนะ เอาอะไรมาจิ้มดู นี่เห็นไหมจริงๆมันต้องถอยลงไปนะครับมันถึงจะเข้าล็อกมันนะ ทีนี้เรามาดูนะครับว่ามันประกอบยังไงก็ หลักๆชิ้นส่วนมันจะมีอยู่ตรงนี้ถูกไหม มันจะมีแกนสีเทา3อันก่อนนะครับแล้วก็เป็นชิ้นส่วนสีแดงอีก5ชิ้นจะเป็นชิ้นฝานะชิ้นฝาชิ้นหนึ่งแล้วก็เป็นตัวที่เป็นกลางออกได้อีก4ชิ้นนะครับก็ขั้นแรก เราต้องเอาอันนี้เสียบกันเข้าไปก่อนใช่ไหม ตามคู่มือนะแล้วก็เอาเล็กเสียบเข้าไปนะครับ คือคุณต้องรู้ก่อนว่าตัวเนี้ยการทำงานของมันคืออะไรนะครับคือชิ้นกลางเนี่ย มันจะขยับได้นะ และชิ้นที่เป็นตัว ตัวกลมๆด้านหลังเนี่ยกับเล็กๆแท่งเล็กๆข้างหน้าเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันใช่ไหม โดยที่ท่อนกลางก็ต้องรูดได้นะฮะอย่างนี้นะ เนี่ย เห็นไหม มันจริงแล้วมันต้องรูดได้เพียงแต่ว่ามันแน่นเท่านั้นเองนะครับ ตรงเนี้ย มันจะรูดเพื่อให้ชิ้นสีแดงอ่ะ มันปิดได้แบบนี้ อันนี้คือตอนที่มันรูดออกนะเห็นไหม แต่พอชิ้นเนี้ยมันดันกลับเข้าไปอ่ะมันทำให้สีแดงกางออกอย่างนี้นะครับ นะนี่แบบนี้ เพราะฉะนั้น ตอนที่คุณประกอบอ่ะ เอาชิ้นกลางเนี่ยเลื่อนออกมาให้สุดก่อนนะครับแล้วก็ประกบชิ้นสีแดงเข้าไปหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ทั้ง4ชิ้นเลยนะครับ แบบนี้ นี่ก็คือสีแดงมันต้องพอดีกับไอตัววงกลมที่เป็นไอพ่นด้านหลังนะมันจะพอดีกัน นะครับ อันเนี้ยมันเป็นสีธรรมดานะครับซึ่งมันจะมีความหนืดของมันอยู่นิดนึงแต่ถ้าเป็น ไอตัวสีพิเศษอ่ะมันค่อนข้างจะลื่นและจะหลุดง่ายนะครับตรงนี้ให้เราเอากระดาษกาวนะครับนี่เตรียมไปแล้ว นิดเดียวพอใช้นิดเดียว เอาแค่นี้พอก็ได้ ไม่รู้จะพันรอบป่ะนะ ก็คือผมจะเอามาพันมันเอาไว้ เพื่อกันหลุดสำหรับ ไอตัวสีพิเศษนะ ก็คือจริงๆแล้วคุณใช้ยาวกว่านี้นะพันให้ได้รอบนะแต่อันนี้คือมันอยู่ไงก็เนี่ยพันให้ดูเฉยๆก็คือพูดง่ายเอามายึดไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาฝามันมาใส่เข้าไปนะครับก็ดูดีๆนะมันจะมีร่องของมันตรงเนี้ยอยู่3ร่องเห็นไหม ซึ่งมันต้องตรงกับบนนี้ที่มีอยู่3เงี่ยงนะ ตรงนี้คุณอาจจะไม่เห็นแต่ของคุณเห็นแน่นอนมันจะมีอยู่3เงี่ยงก็พยายามใส่ให้มันตรงเข้าไปนะครับ สังเกตง่ายนะชิ้นนี้ที่มีร่องอยู่4อันนะเห็นไหม เนี่ยร่องตรงนี้4อัน มันต้องตรงกับสีแดงนะครับ ถ้าไปตรงกับสีเทาคือไม่ได้นะ ผิดนะต้องตรงกับสีแดงนะครับตรงร่องนี้นะที่ผมบอกนะ แล้วก็ดันเข้าไปโดยจับสีแดงด้วยก็ได้ ก็คือพยายามกดเข้าไปให้มันได้อย่างเงี้ยนะครับให้สีเทาตรงนี้โผล่มาหน่อยหนึ่ง คือเสร็จแล้ว แต่ถ้าคุณจะเล่นนะครับผมไม่แนะนำเพราะว่ามันหลุดง่ายมันหลุดง่ายนะ เนี่ยเดี๋ยวลองทำให้ลองเล่นให้ดูก็ได้อันเนี้ย ไม่รู้จะหลุดป่ะนะ เนี่ยอย่างตอนนี้มันอยู่นะครับมันอยู่ด้วยทรงของมันอยู่ นะแต่พอเราดันเข้าไปปุ๊บมากางออกนะแต่ผมจะดันเก็บแล้วนะ นี่พอดันเก็บปุ๊บมันออกมาทั้งยวงเลย นะครับเห็นไหม มันหลุดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวแกนกลางมันฝืดเกินไปนะครับ ถ้าใครจะทำให้มันลื่นหน่อย ผมว่าน่าจะ work นะ และที่สำคัญคือตรงเงี่ยง3อันข้างบนน่ะ มันไม่เกาะกับไอ้รู3รูข้างบนเนี่ย นะครับ ถ้าใครจะกาวตรงเนี้ยกาวดีๆนะ กาวให้มันอยู่แค่นี้นะ อย่าไปกาวแกนกับอันนี้นะ ถ้ากาวมันโดนแกนอันนี้ก็คือขยับไม่ได้แล้วนะ นะครับ ก็ใครมีวิธีที่ ดีกว่านี้ที่สะดวกกว่านี้นะครับ ก็แนะนำมากันได้นะ ไงก็ขอฝากไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ